สวัสดีค่ะ สวัสดีดูบรรยากาศไอซ์แลนด์จ้า วันนี้บรรยากาศดี สวยงามมากเลยจ้า ขอปิดเสียงนะคะทุกคน สวัสดีแบงค์อยู่ไหนอยู่นอก อยู่นอกเมือง <laughs> อยู่นอกบ้าน รถมันเสียงดังได้ยินไหมแบงค์ได้ยินบ่ได้ยินไหมแบงค์ <laughs> แบงค์แบงค์มาคนแรกเลยเนี่ยเอาตะกี้มันปิดเสียงแบงค์เมื่อกี้ได้ปิดเสียงอยู่ แบงค์ลืมกดไลค์แน่เลยเข้าตรงสามจุดกดไลค์ให้ด้วย <laughs> แบงค์ไม่กดไลค์แน่ กดนิ้วโป้ แบงค์ลืมกด จะมารอรถบัสตามเคยเลยขึ้นไลฟ์น้องแบงค์จะไปเที่ยวหา เพื่อนในเมือง อีกครึ่งชั่วโมงรถบัสจะมา ดูดอกไม้ดอกไม้ <laughs> ดอกไม้รูปิน่าเหมือนเดิมตรงนี้ ปิดเสียงก่อนรถมันแรงปิดเสียงนะคะ แบงค์ <laughs> มารอรถบัสอีกแล้วไป ไปเที่ยวในเมืองไปเที่ยวในเมืองอากาศดี เดี๋ยวยายมุ้ยก็ไปนอกเมืองเนี่ยยายมุ้ยแบงค์ถนนใหญ่ <laughs> รอรถบัสอีกแล้วครับมารอรถบัส ทำไม ไม่ยืนใกล้คนขับ <laughs> ไม่ได้ยืนใกล้คนขับ คนขับยังไม่มาเลย รถบัสยังไม่มา คุณย่าสวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่บ้านอัมพรจ้า เสียงรถมันดังเยอะเลยคุณย่า สวัสดีค่ะคุณย่า เป็นยังไงมั่งคะคุณย่า โอ้ รถวิ่งแรง สวัสดีจ้าหนูนัท ยินดีเข้าสู่บ้านอัมพรจ้า หนูนัท คุณอ้าย <laughs> คุณอ้าย สวัสดีค่ะ คุณอ้ายก็ทักทายคุณย่า เสียงรถดังมากเลยจ้า รอรถ นี่ขอขึ้นแค่ยี่สิบ รถเสียงดังมาก เดี๋ยวรถบัสจะมาแล้ว เดี๋ยววิ่งขึ้นไม่ทันเนี่ย <laughs> แบงค์บอกวิ่งขึ้นรถบัสไม่ทันนะแบงค์ ดอกรูปิน่า ดอกไม้สวย หนูนัทบอก ดอกไม้รูปิน่าเนาะ รูปิน่า ประเทศไอซ์แลนด์มีดอกไม้รูปิน่าเนี่ย รูปิน่าขึ้นมาสวยมากเลย เป็นทุ่งเลยนะคะ ถ้าแดด แดดขึ้นมาจะสวยมากเลย ขึ้นให้มาดูวิวทิวทัศน์ประเทศไอซ์แลนด์เนี่ย เคยขึ้นแล้วตรงนี้ เมฆสีฟ้าสวยมากเลย คุณอ้ายบอกว่า อ้าย คุณย่า หัวเราะคุณอ้ายหัวเราะคุณย่า <laughs> คุณย่าบอกนูนัทสวัสดีค่ะหัวใจมานะคะน้องแบงค์บอกว่าประเทศไอซ์แลนด์ไม่มีต้นไม้ ประเทศไอซ์แลนด์ไม่มีต้นไม้มีแต่ดอกไม้มีแต่ภูเขา มีภูเขานะน้องแบงค์ ขอบคุณนะคะ มาได้ยินหาเรื่องแต่เรื่องจริง <laughs> เรื่องจริงเรื่องจริงคุณย่าเรื่องจริงโอ้ยหนูเครื่องบินบินมาแล้ว ให้ดูเครื่องบินมองเห็นไหมเนี่ยบนเมฆ มองไม่เห็นเครื่องบินหรอก วันนี้นอกเมืองอากาศดีมากเลยเขาไปเที่ยวนอกเมืองกันหมดวันนี้ <laughs> อาเรื่องขำๆตลกตลกนะอ้าย คุณย่าคุณย่า <laughs> ฝากไว้ก่อนนะคะคุณย่าน้องอ้ายเหรอ คุณอ้ายรวยบอกคุณย่า ฮ่าฮ่าฮ่าคุณย่าหัวเราะแล้วนะคะฮ่าฮ่า แบงก์ก็ส่งสติกเกอร์มานะคะ ขอบคุณนะคะคุณย่าน้องแบงค์ขอบคุณนูนัท ที่แวะมาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะอีกห้านาทีนะคะขอลงไลฟ์แล้ว เสียงรถมันดัง ขึ้นไลฟ์รอรถบัส <laughs> นั่งรถบัสไปเที่ยวในเมือง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณที่มากดไลค์กดแชร์ให้ค่ะขอบคุณนะคะอายรวยขอบคุณคุณย่าขอบคุณนูนัทขอบคุณน้องแบงค์นะจ๊ะ แบงค์ก็ทักทายคุณอ้ายรวยสวัสดีครับ แบงค์แบงค์ love love คุณอ้ายรวยทักทายนะคะแบงค์แบงค์แบงค์ก็ส่งรูปหัวใจหรือส่งรูป love love มานะคะไปเที่ยวอีกแล้ว <laughs> แบงค์ไปเที่ยวอีกแล้วแบงค์ ไปเที่ยวไปหากินส้มตำบักฮุงบ้านเพื่อน ไอรวยบอกสู้ๆนะคะ ขอบคุณนะคะไอรวย ขอบคุณมากเลยจ้า เสาร์วันเสาร์แสดงว่าแดดดีแน่เลยวันเสาร์ วันนี้ยังไม่มีแดดเพิ่งจะ สิบโมงเช้า สิบโมงไอซ์แลนด์แดดจะมาตอนบ่ายนะคะ แดดจะมาตอนบ่าย กาลเวลาที่รอคอย <laughs> รอรถประจำทางนะคะ รอรถประจำทางไว้เที่ยว ในเมืองประมาณนั่ง ถ้าขับรถเองประมาณสามสิบนาที เลยอยากนั่งรถบัส นั่งรถบัสเที่ยว ชมทางชมวิวทิวทัศน์ตามทาง ไหนรถไม่ผ่านมาสักคัน รถยังไม่มาเลยแบงค์ มีแต่รถข้างบนนู่นนะวิ่งข้างบนนู่น รถเขาวิ่งวิ่งรถรถส่วนตัวเขาวิ่งชั้นบน นู่นเขาวิ่งไปทางบนน้องแบงค์ รถบัสยังไม่มาสักคันเลยเนี่ยครึ่งอีกครึ่งชั่วโมงจะมาประมาณยี่สิบนาทีจะมาแล้ว อีกหนึ่งนาทีสองนาทีขอลงไลฟ์แล้วน้องแบงค์ไม่อยู่นานจ้า นู่นข้างบนก็อยู่อย่างนั้นนู่นข้างบน แดดเริ่มมาแล้วแดดเริ่มมาแล้วจ้า คุณย่า อะไรวันพระ ยัง <laughs> คุยกับคุณอ้ายเหรอ คุยกับคุณอ้ายแล้วคุณย่าวันพระมีอีกวันหนึ่ง สวัสดีค่ะ วันนี้เหรอวันนี้เหรอสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อีกหนึ่งนาที หนึ่งนาทีนะคะ แดดเริ่มมาแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายๆจะไลฟ์ใหม่ บ่ายๆแดดจะมาแล้วเนี่ยเพิ่งจะมา ขอบคุณนะคะคุณย่าขอบคุณนะคะ กัญญาสวัสดีจ้าน้องกัญญา มีแต่ดอกไม้รูปที่หน้าเนี่ย ไอซ์แลนด์เพิ่งจะมีแดดวันนี้น้องกัญญา มาไม่ทันลงไลฟ์ก่อน <laughs> แดดเพิ่งจะมาเนี่ย แดดเพิ่งจะขึ้นเพิ่งจะออกมา ไอซ์แลนด์ฝนตกเป็นอาทิตย์เลยน้องกัญญา <laughs> ดอกรูปิน่า ขอบคุณนะคะคุณย่าขอบคุณมากเลยค่ะอัมพรขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคนขอบคุณนะคะน้องนูนัทขอบคุณน้องแบงค์ขอบคุณกัญญานะคะขอบคุณคุณอ้าย คุณอ้ายรวยขอบคุณมากๆค่ะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วค่ะทุกคน Bye bye จ้า bye bye นี่กำลังจะมีแดดน้องกัญญา Bye bye ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ bye.